ถือเป็นโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ของผู้จัดอย่างแอนทองประสมที่สร้างเสียงฮือฮามาแล้วหลายครั้งนะคะ ครั้งที่1ก็คือการจับคู่สร้างเคมีใหม่ระหว่างแต้วณฐพรและหนุ่มนายณภัทรครั้งที่2ก็คือการเปิดตัวแอฟทักษอรมาเล่นบทร้ายๆนะคะ และล่าสุดผู้จัดแอนยังไม่หยุดไว้แค่นี้ เพราะเปิดตัวอีกหนึ่งตัวละครลับระดับพระเอกที่จะมาเป็นชนวนขัดแย้งระหว่างแอฟและสาวแต้วซึ่งก็คือหนุ่มพุทธพุทธิชัยนั่นเอง โดยตามเนื้อเรื่องในนวนิยายนะคะ หนุ่มพุทธจะรับบทเป็นคู่หมั้นเหมือนแพรสมัยวัยรุ่น เป็นผู้ชายฐานะดีคารมดีมีเสน่ห์และเหมือนแพรก็เหมือนจะหลงมากนะคะ พอเขานอกใจเธอไปหาปรางทองน้าสาวจะเป็นเหตุให้เหมือนแพรเหมือนเสียศูนย์ไปเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะต้องเรตติ้งดีมากๆ และก็ถ้าออกอากาศเมื่อไหร่นะคะ ต้องถูกใจแฟนๆละครกันอย่างแน่นอน